สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านเนาะก็มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องแพรวาสาวลาว
เมื่อยนำเลย
มื้อนี้สาวแพรก็เอ่อเป็นหยังคนลาวถึงมาซื้อสินค้าไทยอยู่ฝั่งไทยไปขายอยู่ฝั่งลาวเนาะ ถึงเอาไปขายอยู่ฝั่งลาวหลายนั่นก็คือว่า สินค้าอยู่ฝั่งไทยเป็นสินค้าที่แบบว่ามีคุณภาพแล้วก็เป็นสินค้าที่แบบว่าส่งออกโดยการที่แบบว่าบ่แพงเนาะท่านผู้ชม คันเราเอาไปขายอยู่ลาวมันก็สิเป็นสินค้าที่แบบ
อืม
คนลาวเขาเจ้านิยม
ไป
นิยมใช้สินค้าไทยเนาะ อย่างสาวแพรกลับบ้านไปก็ ส่วนหลายเขาเจ้าก็ ขายแต่สินค้าไทยเนาะ ทุกอย่างเลยอะเป็นสินค้าไทยทุกอย่างเนาะ นับตั้งแต่ว่าเป็นพวกแบบเครื่องใช้อยู่ในบ้านจั่งซี้เนาะก็เป็นสินค้าไทยทั้งหมด บางทีก็เห็นเขาเจ้ามาเนาะเขาเจ้าข้ามจากเอ่อด่านสวรรค์เนาะท่านผู้ชม ข้ามจากด่านสวรรค์เพื่อที่สิมาซื้อสินค้าอยู่ฝั่งไทยเนาะ คือแบบส่วนหลายนะคนลาวก็แบบใช้สินค้าไทยทุกอย่างเลยบ่ว่าสิเป็นเอ่อ ทุกอย่างเนาะเครื่องสำอางหรือว่าเสื้อผ้าบางคนก็ มาซื้อเสื้อผ้าอยู่ประตูน้ำซื้อเสื้อผ้าอยู่ประตูน้ำมาขายก็มีเนาะ เป็นซื้อแบบว่าเป็นถุงเป็นถุงเนาะกลับไปขายอยู่บ้านเรา เกี่ยวกับมาม่าบางคนเนาะกลับบ้านไป คือแบบไปซื้อของใช้อยู่แถวบิ๊กซีบ่หรือว่าแถวเซ็นทรัลเนาะ
วนเวียนอยู่
คือแบบซื้อเป็นถุงมาดาวอะท่านผู้ชม <laughs> ซื้อเป็นถุงมาดาวแบบถุงใหญ่ๆเลยอะเพราะว่ากลับไปบ้านส่วนหลายคนลาวเขาเจ้าก็ เอ่อก็สิมีของต้อนเนาะของต้อนของฝากกลับไปฝากคนอยู่ฝั่งลาวหรือว่าของเด็กน้อยนั่นเองเนาะ อย่าง อย่างสาวแพรกลับบ้านไปก็สิซื้อไปฝากของเด็กน้อยก็คือก็คือแบบ สิเป็นดีโด้เนาะเป็นดีโด้ที่เด็กน้อยเขาเจ้ามักกินกันอะ สาวแพรก็สิเน้นตรงนั้นหรือว่าสิซื้อขนมเป็นซบมา เป็นซบที่แบบเป็นซบเป็นซบไปที่เขาเจ้าใส่ถุงไว้เนาะ ซึ่งแบบซื้อไปมันก็เป็นราคาที่แบบบ่ถุงน้อยๆเนาะถุงน้อยๆแต่ว่าราคามันน่ะราคาถูก อย่างสาวแพรไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งตรงบิ๊กซีราชประสงค์อะ คือแบบตกใจเลยอะเพราะว่าหยังเพราะว่าแบบ เฮ้ยคนมาซื้ออะซื้อของหรือว่ามาซื้อสินค้าไทยอยู่ฝั่งไทย อยู่บิ๊กซีน่ะราชประสงค์อะยืนต่อแถวแบบหลายขนาดเนาะคนมาซื้ออะ ก็แบบเราก็บ่คิดว่าเฮ้ยเป็นหยัง คนที่อยู่ต่างประเทศ ที่มักซื้ออย่างคนจีนเนาะคนจีนน่ะเขาเจ้ามักซื้อเอ่ออิหยังนะขขนมไอ้ที่เป็นหมึกอะเป็นหมึกแบบเส้นๆน่ะเขาเจ้าซื้อแบบเป็นถุงเป็นถุงอะคนจีนน่ะเขาเจ้ามักกินแบบอาจจะมักกินเป็นซั้นเนาะขนมแบบเป็นเส้นเป็นเส้นแบบซื้อแบบเป็นชุดเป็นถุงเป็นแบบ
ไปข้างๆมันก็ได้
แบบหลายอะ จนแบบคิดว่าเฮ้ยสินค้าไทยแบบคนส่วนหลายนิยมกันใช้หลายเนาะบางทีเราไปกลับบ้านไปแบบ ทุกอย่างเลยอะเอามาจากฝั่งไทยอะครีมทาหน้าหาหยังก็
อยู่ฝั่งเดียวกันด้วยอยู่ฝั่งเดียวกันด้วย
แบบเป็นร้านร้านค้าเนาะร้านค้าน่ะมีทุกอย่างเลยเป็นครีมทาหน้าหรือว่าครีมทาผิว อย่างลาวอะ รู้จักกับพี่คนหนึ่งที่เพิ่นไปเฮ็ดร้านอาหารอยู่ฝั่งลาวเนาะ เพิ่นก็เคยเฮ็ดงานอยู่ไทย เพิ่นก็เป็นผัวเมียเนาะ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไทย เขาเจ้าก็เคย เขาเจ้าก็บอกให้สาวแพรฟังเนาะ เพิ่นว่ามาเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วก็เฮ็ดกับข้าวขายอยู่ฝั่งไทยเนาะ แล้วก็เฮ็ดร้านเสริมสวย นั่นคือแบบ คือจุดที่สาวแพรเห็นก็คือร้านค้าเราอะ มีทุกอย่างอะ ขายแบบเป็นสินค้าไทยทุกอย่าง บ่ว่าสิเป็นกับ เราก็ขายกับข้าวอะ เป็นก๋วยเตี๋ยวสินค้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบไทยเลยอะ เฮ็ดลาบน้ำตงน้ำตกคือแบบสไตล์แบบไทยเลย เลยทีนี้สาวแพรก็เลยถามว่า เป็นหยังจึงคิดอยากสิมาขายแบบเป็นสินค้าไทยหรือว่าอาหารที่แบบคล้ายๆกับคนไทยที่แบบคนลาวก็จะบ่เฮ็ดอะ คือสาวแพรเห็นร้านเดียวนี่เนาะ เลาบอกว่าเลาเฮ็ดร้านขายกับข้าวแต่เลาว่าเลามาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้วก็เฮ็ดร้านขายกับข้าว พอเฮ็ดร้านขายกับข้าวก็เลยเอาประสบการณ์ที่การที่แบบอยู่ไทยเนาะแล้วก็มาเปิดร้านขายอาหารเฮ็ดข้าวผัดเนาะเฮ็ดทุกอย่างเลยอะข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวยำแบบคือแบบเอาประสบการณ์ที่อยู่ฝั่งไทยเนาะที่เอาไปขายอยู่บ้านบัดทีนี้เราก็เลยเปิดร้านขายเครื่องสำอางเนาะแล้วก็แบบเครื่องสำอางแบบอยู่ไทยเบิดทุกอย่างอะทีนี้เราก็เลยบอกว่า กลับมาข้ามเอาสินค้าที่อยู่ฝั่งไทยนั่นก็คือมุกดาหารเนาะเอากลับเอากลับไปขายอยู่ฝั่งรู้สึกว่าเฮ้ยสินค้าไทยอะหลายกว่าสินค้าต่างประเทศ หรือว่าประเทศอื่นนั่นก็คือแบบว่าเป็นหยังคือจั่งสินค้าไทยถึงมาฝั่งลาวหลายก็เพราะว่าลาวกับไทยแบบมันเป็นอิหยังที่แบบใกล้กันเนาะเป็นหยังที่แบบไปมาหาสู่กันง่าย คนลาวส่วนหลายก็เลยตัดสินใจเอาสินค้าที่อยู่ฝั่งไทยมาขายอยู่ฝั่งลาว อย่างเช่นเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะก็มาจากฝั่งไทยเบิด แต่ตอนนี้คนลาวส่วนหลายเขาเจ้าก็นิยมกับการที่แบบว่าเอ่ออัดคลิปเนาะอัดคลิปไลฟ์สดในการขายสินค้าเนาะแบบสไตล์แบบคนไทยเนาะที่เขาเจ้าเฮ็ดอัดคลิปขายเอ่ออย่างเช่นเครื่องสำอางบ่หรือว่าขายกระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะเขาเจ้าอัดคลิปแบบไลฟ์สดในการขายเสื้อผ้าเนาะกับอย่างที่แบบคือทุกทุกอย่างเนาะสินค้าไทยเอาไปขายอยู่ฝั่งลาวเขาเจ้าก็สิได้กำไรอยู่บ่หลายเนาะกำไรก็ประมาณบ่แพงเนาะเพราะเราซื้ออยู่ไทยมันก็เอ่ออย่างเช่นแฟ้บจั่งซี้เนาะเอ่อหรือว่าผงซักฟอกเนาะที่เขาเจ้าเอิ้นกันน่ะเอาไปขายอยู่ฝั่งลาวเนาะถุงไอ้น้อยๆถุงละสิบบาทน่ะเอาไปขายอยู่ฝั่งลาวเขาเจ้าก็ได้กำไรบ่หลายปานใดเพียงแต่แบบอย่างเช่นแบบเอ่อยาสีฟันหรือว่ายาสระผมเขาเจ้าก็ได้กำไรอยู่จะประมาณห้าบาทหรือว่าสองบาทเนาะเพราะว่าอยู่ลาวเราแบบคล้ายๆกับแบบว่าสินค้าคล้ายๆกับแบบมันเหมือนกับถูกนะพอเวลาเราไปซื้อมันเหมือนกับว่าเฮ้ยทำมันคือถูกอย่างเช่นสาวแพรเมือบ้านก็สิพยายามถามเนาะว่าเฮ้ยเนาะอย่างเราไปเอ่ออย่างแบบเราไปซื้อแบบเขาเอิ้นว่าหยังก๋วยเตี๋ยวเนาะหรือว่าเฝอนั่นเอง บางทีเราซื้ออยู่ไทยชามละสี่สิบบาท แต่ว่าเป็นเงินสี่สิบบาทเนาะแต่ว่าเราเวลาเราไปซื้ออยู่ลาวก็เป็นเงินสิบพันกีบเป็นเงินลาวก็เอ่อสิบพันกีบเป็นเงินไทยก็สี่สิบบาทนั่นเองเนาะ อย่างเอ่อ สาวแพรเห็นเนาะร้านเอ่อ ร้านแบบสไตล์เกี่ยวกับกาแฟบ่หรือว่าโอวัลตินที่เขาเจ้าสิแบบมักใส่ถุงเนาะ ใส่ถุงแล้วก็กลับไปขายอยู่บ้านน่ะแบบ ทุกอย่างคือบางคนก็เอาความรู้ที่จากไทยหรือว่าประสบการณ์ที่ เกี่ยวกับแบบเฮ็ดอยู่ไทยเนาะแล้วก็เขาเจ้าก็ไปปรับปรุงอยู่แบบอยู่อยู่ฝั่งลาวเนาะเอาไปตกแต่งให้มันคล้ายๆกับแบบเป็นสินค้าระดับขึ้นมาแบบเหมือนคนไทยที่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบไทยกับลาวมันก็ ก็อาจจะแบบบ่ได้แตกต่างหยังกันเนาะทุกอย่างคือแบบคล้ายๆกับว่าเหมือนกันเบิด ทุกคนคือแบบ ข้ามมาอยู่ฝั่งไทยแล้วก็ซื้อของอยู่ฝั่งลาวกลับหลายเนาะ ส่วนหลายก็นั่นก็คือแบบเป็นมาม่าเนาะเป็นมาม่าหรือว่าขนมเอาไปฝากเด็กน้อยอยู่บ้านนั่นเองเนาะ หรือว่าซื้อผ้าถุงเนาะทุกคนที่แบบส่วนหลายคันคันแบบผู้เฒ่าอยู่บ้านเขาเจ้าก็สิเน้นกับการซื้อผ้าถุง สาวแพรก็เวลาเมือบ้านก็เน้นกับการซื้อผ้าถุงกลับไปฝากผู้เฒ่าเพิ่นอยู่ฝั่งเพิ่นอยู่บ้านเนาะเพราะว่าเพิ่นก็แบบ แบบมักเนาะมักผ้าผ้าถุงที่อยู่ฝั่งไทยเพราะว่าลายมันก็สิงามนะ
มามามานี่ไปคุ้มกันเบอร์สี่ไป
ลายมันก็สิงามแล้วเขาเจ้าก็สิเย็บให้เรียบร้อยเลย
ไปหาเบอร์สี่ไป
ก็เลยคนส่วนหลายที่แบบผู้เฒ่าส่วนหลายที่อยู่บ้านเนาะส่วนหลายเพิ่นสิสั่งให้ให้แบบว่า
ขึ้นโดนขึ้นโดน
ซื้อผ้าถุงเนาะซื้อผ้าถุงมาฝากเพิ่นเนาะส่วนหลาย แล้วแบบผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นก็บ่ได้ต้องการหยังหลายเนาะขอต้องการแค่แบบว่ามีมาม่าบ่หรือว่า
อืม อยู่ไสไน ตายบันได
ขนมเนาะมาต้อนเพิ่นเพราะว่า คนส่วนหลายเขาเจ้าก็อยากได้ของที่อยู่ฝั่งไทยน่ะเอาไปฝากอยู่ฝั่งลาวเนาะ
อยู่บันไดอยู่บันได
<coughs> อย่างสาวแพรอยู่บ้านแต่กี้ก็ ยังบ่ได้มาเฮ็ดงานเนาะก็น้าน้าสาวเพิ่นอยู่ไทยนี่แหละ คือแบบ เห็นคนอื่นเนาะเห็นคนอื่นที่เพิ่น หรือว่าคนอื่นที่แบบเป็นเป็นน้าหรือว่าเป็นญาติกันที่เขาเจ้าแบบ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนสไน
อยู่กรุงเทพเนาะ เห็นเขาเจ้าฝากของกลับไปบ้านมันสิเป็นแบบสินค้าไทยมันสิเป็นใหม่ๆเลยเนาะ
เบอร์ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ใหม่ๆเอี่ยมมันแบบมันแบบมันคล้ายๆว่าแบบ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งสไนอยู่บันได
มันแบบกลับไปฝั่งลาวมันก็เป็นสินค้าที่แบบ ยกระดับขึ้นมาแบบ ไผก็อยากไผก็อยากได้สินค้าจากฝั่งไทยกลับไปบ้านหลายกว่าเนาะ ก็ตอนอยู่อยู่ลาวก็ รู้สึกว่า เฮ้ยแบบอยากให้ให้น้าสาวเพิ่นฝากของมาให้เนาะอยากให้เพิ่นฝากของมาจากฝั่งไทยเนาะ ขอแค่ได้เห็นว่าของฝากของฝากมาจากฝั่งไทยก็ดีใจเนาะเพราะว่าเราก็ตอนตอนอยู่บ้านเราก็อยากได้ของฝากที่อยู่ฝั่งไทยอยู่แล้ว บัดนี้นี่พอมาอยู่กรุงเทพก็ของฝากที่กลับไปอยู่บ้านนั่นก็คือแบบ พ่อเพิ่นมักกินกาแฟเนาะกินกาแฟแล้วก็กับโอวัลตินเนาะส่วนหลายก็สิซื้อกลับไปฝากเพิ่นกาแฟโอวัลตินขนมปังเนาะขนมปังที่เลามักกินราดกับนมสาวแพรก็สิซื้อแบบ ก็บ่ได้ซื้อขนมแบบอิหยังอะซื้อแบบเป็นกาแฟมาม่าโอวัลตินซื้อแบบแบบนี้สไตล์นี้มากกว่าเนาะที่ฝากมาให้เพิ่นอยู่บ้าน ก็ ส่วนหลายกลับบ้านก็สิซื้อ <laughs> ซื้อเนาะยายาสระฟอกยาสระผมก็ซื้อ ทุกอย่างคือแบบซื้ออยู่ฝั่งไทยเบิดทุกอย่างเนาะเพราะว่าสินค้าเขาเจ้าสินค้าที่อยู่ฝั่งไทยเป็นสินค้าที่แบบว่า เขาเรียกว่าอิหยังแบบเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นสินค้าที่คนลาวเราส่วนหลายใช้ก็ใช้หลายเนาะอย่างเช่นเสื้อผงเสื้อผ้าก็เป็นแบบออกสไตล์วัยรุ่น <laughs> คนก็เลยฮิตของที่อยู่นั่นก็คือแบบ รู้สึกว่าเออ สินค้าสินค้าแบบที่อยู่ฝั่งไทยก็เอาไปขายอยู่ลาวก็เป็นสไตล์ที่แบบว่าคนลาวส่วนหลายเขาเจ้านิยมใช้กันเนาะ ทุกอย่างที่เป็นสินค้าไปจากจากไทยคนลาวก็นิยมใช้กัน โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็คันถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องแพรวาสาวลาวนี่เด้อเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้า